หนูมีชื่อว่ากิ๊กนะคะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ ส่วนโชเฟอร์ที่ขับรถรางชื่อว่าพี่แจ็คค่ะ ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะสำหรับสถานที่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เป็นข่วงเมืองน่าน ข่วงแปลว่าลานโล่งกว้างในสมัยก่อนใช้จัดราชพิธีต่างๆค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นการเหมือนต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันในสมัยอดีต ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเขาได้เปลี่ยนเป็นลานกิจกรรมนะของทางจังหวัดน่านไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มี เอ่อถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีการนำขันโตกเข้ามาตั้งอยู่ในลานของเมืองนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่า เอ่อสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ค่ะเป็นการเริ่มแล้วค่ะสำหรับถนนคนเดิน เพียงแต่ว่าเราไม่มีการจัดขันโตกเท่านั้นเองนะคะนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินเลือกซื้อเลือกสรรสินค้าได้เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าจะไม่มีโต๊ะให้ทุกท่านได้นั่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราต้องทำตามมาตรการที่ทางจังหวัดจัดเตรียมให้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะทางด้านขวามือตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านทางด้านในได้จัดแสดงเป็นของคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ก็คืองาช้างดำค่ะ มีขนาดน้ำหนักถึง สิบแปด กิโล แล้วก็จะมีเป็นซุ้มลีลาวดีที่อยู่ทางด้านหน้าของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะทางด้านซ้ายมือค่ะเป็นถนนคนเมืองไนท์บาซ่าศูนย์โอท็อปน่านเขาเป็นแหล่งที่รวบรวมนะคะของฝากของที่ระลึกเมืองน่านเอาไว้แล้วค่ะ สนใจยังสามารถมาเลือกซื้อเลือกสรรกันได้นะคะ และในตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการตั้งโต๊ะเล็กๆ ให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะทางด้านซ้ายมือของทุกท่านค่ะ วัดมิ่งเมือง ลักษณะ ซึ่ง จุดเด่นของวัดนี้เลยแน่นอนนะคะต้องเป็นเสามิ่งหรือว่าเสาพระหลักเมืองน่านประดิษฐานอยู่ในศาลาจตุรมุขนะคะ เป็นไม้สักทอง สูงสามเมตรสองคนโอบค่ะ ซึ่งวัดที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ได้มีการกระทบกับแสงแดดเขาจะมีสีออกคล้ายๆสีเงินนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ นักท่องเที่ยวนะคะเขาเปรียบเทียบว่าวัดนี้ก็เป็นในเรื่องของการขอเงินนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านขวามือคือโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะ เขาได้รับนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าชื่อว่าโรงเรียนราชานุบาลค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดของที่อื่นๆนะคะ ก็อาจจะจำได้ชื่อจังหวัดของเขาง่ายๆนั่นเองค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะหนูได้พาทุกท่านผ่านกับวัดที่เป็นสีขาวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านไปกราบไหว้พระกันที่วัดสีทอง ก็คือว่าวัดศรีพันต้นนะคะเขาเขามีชื่อว่าวัดศรีพันต้นนะคะ แล้วก็จุดโดดเด่นของที่วัดนี้ค่ะ เป็นพญานาคเจ็ดเศียร เขาจะมีเฝ้าอยู่สองข้างทางค่ะของทางขึ้นวิหาร เป็นการปั้นแบบอ่อนโยนอ่อนช้อยสวยสดงดงามค่ะ แลดูมีชีวิตชีวา การปั้นมาจากช่างประจำท้องถิ่นประจำหมู่บ้านค่ะ ท่านมีชื่อว่าสง่ารงค์สง่าก็แปลว่าช่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ภายในวัดนะคะจะมีเป็นเรือลำที่ยาวที่สุดในจังหวัดน่าน มีชื่อว่าเรือเลิศเกียรติศักดิ์หรือว่าเรือพญาคึค่ะ มีความยาว สิบเจ็ดวาหนึ่งสองเก้านิ้ว หรือการเทียบเท่าก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมตรประมาณนี้นะคะ